เอทเม,มีสุตังเอกังสัมายังภักควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปะตะนิมิขะทาเยตตระโขภัควาปะจาวิวปจาวัิเยพิกูอามะอามันเตี เทวเมพิกวีอันตาพัพพชิตนะนานาเสวิตตพายาพายานาเสวิตตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกาโนโยโคฮินนคัมโม โอทุชะนิโกอราณิโยอนัมทะสันหิตโตโยจายังอัตติละมะทานุโพโคทุโขอะนาริโยอนัมทะสันติหิตโตเอเตพิกขเว อุโภเตอ,อนุปะคะปะคัมมะมันชิยาปฏิปทาตทาคะเตติไอเตนะอะิสัมพุทธาจักขุกะระนียานะกะระนีอุปสะมายะอภพินยายะสัมโพทายะนิพพานายะสังขะ สังขวัตตติกตมาจัสาพิขเวปชิมาปาติปัทาตาทาขะเตนะอภิสัมพุทธาจากักขุกะริกะระนียานากะระนีอุปะสะมายะอภินญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัทังขิโมคะมะโคเสยยะทีทางสัมมาทิทฐังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากับกันสัมมากรมมันโตอัชมาชิโว สัมมาวายุโมสัมมาสันติสัมมามะมาทิอโยโขสาพิขุเวมันทิมาปฏิปฏาทาตทาคเนตะาอภิสัมพุทธาจักขูกะระณียานะกะรณีอุปสมมายะอะ พินยายะสัมภูทายะนิพพานายะสังสังวัตติอีทางโคปนะพิกขเวทุกขงังอริยสัจจังทุกชาปิติไอชาติปิทุกขาชาระปิทุกขามาระ นำปีทุกขงังโซกัปาริวะเทวะทุกขะโทมะนัสสุปายาปาศิปา,ปายาสาปิทุกขาอ,อัปิเฮีสปปะปโยโคทุกโคปิเยเหิวิปปโยโคทุกโคยำปิดชางนะละภติัำปิทุกขงัง สังขิีเนติปัจจุปาทานนักขันธาทุกขาอิทังโคปะนะพิกขพิกเว <c oughs> ทุกขาสามุทะโยอ,อริยสัจจังยายังตันหาโปโนโพะพะวิกานันทิราขาสะ หะขาตาตัตระตัตระพี่นันทินีเสยยะถีทางกามาตันะพักขาวะตันหาพิกุพิกพระวะตันหาอีทางโขปานะพิกเขเวทุกขานิโรโถอริยะสัจจังโยตาสาเยวะตันหายะ อเซสะวิราคนิโรมโทจาโคปะนิปะตินิสสะโคมุติอะนารโยอิทังโคปานังอิทังโคปะนังพิกเขวทุกขานิโรโหทะขะมิณีปติปทาอาริยาสัจจังอยะยามวะ อริโยอันทะขิโกมันโขเสยญาติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิโยสัมมาวายุวายามสัมมาติสันติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจอริยสันจันติเมตพิก ขะเวบุเพอ,อานะุตอาณนุส,สุตีสุธรรมเมสุจักขงอุปปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลกาอุทาปาธิตังโคปานิทงังทุกขังอริยสัจจังปา รินเยยะยันติเมผิกขเวบุเพานะนุตุนุนสุเตสุธรรมเมสุจังขุจังคูอุทะปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทะปาธิโอระอาระอะโลโกอุทะปาทิสังโฆบานีตังทุกข,ขังอาริยัจจัง วารินตันติเมพิกาวเวบุเพานาะุสนุสนุส,นส,สูเตสูธรรมมูจคุอุทาปาทียานางังอุธาปาทิปัญญาอุธาปาทิวิชาอุทาปาทิอาราโกอุทาปาทิอีอาาอาาทัทงทุกขาสามมโยอริยาสาจาัจจะจินติเมพิกขวเว บุเพอานานตสุสุเตสุธรรมาสุจักขูอุปทานนิยาณังอุปานิปันอุธาปานิปันอุทาทิปัญญาอุทาทิวิชาอุทาทิอโลโกโอุทาทิตังโคปานีนิปานีทางทุกขาสาวมูทุโยอริยาัจังปะหาสัพพันติโมพิกเว ภูพอาณนุสตุนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอาธาปาฏิยานังอุทุปาฏิปัญญาอุทุปาฏิวิชาอุทุปาฏิอะลูกาอุทุปาฏิตังโคปะณิทังทุกขาสามุทุทุขัสามุทายโยอริยตังตาหินันมี กาหีนันตีนีพิกเวีบุพีอานานุสุเตสุตสธมัมเมสุจะขงุงอุท่าปาทิยานางังอุท่าปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุท่าปาทิอะโลโกอุท่าปาทิอีชัาง <c oughs> ทุกขานิโรโทอริยชาตันท จันติเมพิกุเวบุเพอานานุสูเตสูทมเมสูจักขุอุปทาทิยานังอุปาทิธาอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิโรกาโรอุทะปาทิตังโคปานีทางทุขานิโรโทสัจจาสัจจา สัตชิกาตพันติเมพิกขวบุเพยานานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุปาธิยานาังอุปาธิปัญญาอุทาปาธิยานาังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอารโกอุทาปาธิ สงโคปะนิทงังทุกขานิโรโทอริยสัจังสัจิกะตันติเมพิกขะเวบุเพอ,อนะนุสุเตสุธรรมเมสุจังคูอุทุอุทาปาฏิยานางังอุทาปาฏิปัญญาอุทาปาฏิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิ อีกทง้งทุกขานิโรมินีปัทะปัติปะทะอาอริยสัจจันจีเมพิขเวบุเพบุเพอานะนุสุเตสุธรรมายสุจักของอุทาปาทียานางังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกูกอุทาปาทิสังโฆปานิทง้ง ทุกขานิรูค่ะคามินีปฏติปทาอาริยสัจจังภาเวตพันตีเมพีคูเวบุเพอานานุส,สุเตสุธรรมเมสุจกักคุงอุทาปาทียานางังอุทาปาทิปัญญาอุาทิปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตั้งโคปานิทางทุขานิ โลูลูทาคามินีปาติปาทาอริยสสัจจังภาวิตันติเมพิกุเวบุเพอาณะนุสัตตุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุปะปาปาธิยานังอุปทปาธิปัญญาอุาปทปาธิวิชาอุาปทปาธิอาโลโกอุท่าปาธิ ยาวกีวันจาเมพิกเเวอีเมสุจะตูสุอริยะสจเจสุเอวันติปริวัตวะปริวัตวางปริวรังทวาทาสาการังยถาภูตังยานาทัสนังนุวิสุทางอาหสิเนวะ ตาวาหังพิกเวสัตีวเกโรเกสัมาระกสัพพมเกสมมเกัสะมะสัสะส,ะส,ะสะมะนะพรมมะยินามะยิยาปัชายะเทสะวะนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิง อะพิสัมพุโทโธปัจจัยยาสิงยาโตขะโมขะโคเมพิกคูเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปร,ริวัตังทาวาทาัสาการังยะถาภูตังยานันทัสนังวิสุ สุดทางอาหุนสีอะธาหังพิกูเวสัตถวะเกโลเกสมาราเกสัพรมมาเกสะัตสะัมะนะพรมะยิยาปะเชยายทสัเทวะมะนานุสายาอนุตตรังสัมมาสัมพุทิง อะพิสัมพุทโธปัจจาสิงยานันจปนาเมทัสนังอุทาปาธิอากุปาาเมวิมุติอายะมันติมาชานันทิทานิปุนณพภะโวติอินทามะวะโวจะภะคะวา อัตมานาอัจจะวัคคิยาภิกขุภควันโตภาสิตังอะพินันทุงอิมันนิจจะปะนาเวยะการะนาสสเมิงพัฒนาเมนะพัฒนามานีอัญญสัโตโกนทันยันสะวิระชัง วีตมะรังธรรมะจักของอุทาปาทิยังกินจิตสหมุทายะธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมมันติปะวันติเตจะภะคะวันตาธรรมะจักเกภูมิมาเทวาจทธร,รมะนุสสาเวสุง เอตัมพะวันตาภารณาสียังอิสิปะเตนะปะเตเนมิคะทายเอนุตตรังธรรมะจักตังปรวัตติตังอัมปติว,วัตติยังสามะนีนะวาพรมมานะนีนะเทวานะวามารีนะวาพรมมานาวาเก นาจิวารกันธิมันติภุมมานางังเทวานังสัตทังสัตตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธะมนุสสะเวสุงจตุมพระราชิกานังเทวานังสัตทังสัตตวาตาวาสิตาเทวาสัทะมนุษ สาเวสูงตาวติสานังเทวะเทวานังสัตถังสัตตวายามาเทวาสัทสัทามานุสาเวสูงยะมานังเทวานังสัตถังสัตตวาดุสิตาเทวาสัทามานุสาเวสงตุสิตานัง เทวานังสัตถังสัตาวานิมาระนิมานาระรตีเทวาสันทัมาณุสาเวสูงนิมานะตีระนังเทวานังสัตถังสุตตะวาปาระนิมิตาสัตะตะวตีเทวาสัมถะสัทธามะ นุสราเวสูงปาริปาระณิมะมิตะวะสะวันตินงังเทวานังสัท,ทังสัตวาพรหมมามะกะยกาเทวาสัทธมะนุสราเวสูงเอตัมภะควันตาภาราณะยตสิยังอีสิบ ปตีนมิขเยมิเขทาย,ยอานุตตรังธรมมะจากังปะวันติตังอปปติวัตติยังสะมะเนนะวาพรมะเนยเมเนนะวาเทนะวาเทวานะมาเลนะวาพรมมามุนาวาเจนนาจิวาโล กัสสมินเตอติติหะเตนะขะเนนะเตนะมาหุเตนะยาวะพรรมะโรกัสุนโตอัพภุคันจิอายันจะาะสะสหัสสีลูกะธาสังกัมปิสัมปะกปัมปิสัมปะเวทิอัปะมาโน จะโอราโรโอพาโสโลเกป้าปาตุระหูสสิอะติกรรมเมวะทีนังเทวาพานุวังอะขะโขภัควาอุทานังอุทานิอุทา,านีสีัญญาสิวาวัดโกโพ กุลกันญโยอัญยาสิวะตะโพกุลทัญโยอิติหิทังอายะสามูกุลทันกุณทะยะอัญยากุลทัญโยตวะนะมะยังมะมังอะโหสีตี